โดนผู้ชายอ่ะพาไปฆาตกรรม ไปเรียนมาจากทางใต้นะ
เหรอ
ใช่
แต่
แล้วกลับมา
ครับ
เขาก็ลองกลับมาก็เล่นเลยล้อมวิชาพูดง่ายๆมันคนล้อมวิชานะก็กลับมาเล่น
อืม
พ่อบอก เวลาเล่นกันน่ะ ให้ไปเล่นหลังมณฑปนะ ที่อื่นอย่าไปเล่น
ไหนๆก็จะไอ้นี่นะขอทราบข่าวหน่อยเพราะว่ารู้สึกว่าจะมีหลายๆเรื่องราวของตำนานผีเฮี้ยนของวัดบ้านแพนเลย คือ โยมวันเพ็ญใช่ไหมที่ว่าเป็นตำนานความเฮี้ยนที่ว่าแม้กระทั่งหลอกกระทั่งพระแล้วก็ญาติโยมเนี่ยที่มาที่ไปเป็นยังไงพี่พอจะทราบเรื่องนี้ไหม
คือโยมวันเพ็ญน่ะท่านเป็นคน ที่รู้มานะท่านเป็นคนที่ไม่แน่ใจว่าลำปางหรือลำพูนมาจากเหนือใช่ท่านมาหากินแถวนี้
เป็นคนเหนือ
แล้วท่านน่ะ แกเป็น คนที่ว่า โดนผู้ชายอ่ะพาไปฆาตกรรม แล้วก็ ศพเอามาไว้ที่วัดบ้านแพนเพราะว่าคดียังไม่จบ
คือไม่สามารถที่จะหาผู้กระทำความผิดได้ในยุคนั้นนะครับประมาณปี
ได้ ผมไม่แน่ใจตอนนั้นผมยังไม่บวชว่าจะ2 กว่า
เขาว่าไป
25หรืออะไรนี่แหละครับ
2526นะประมาณนั้นนะครับ
ประมาณนี้แหละครับ
ก็ประมาณ40กว่าปีที่แล้วนะครับที่ว่าโดนฆาตกรรมแล้วก็มาเอามาไว้ที่
ใช่ เอาศพมาไว้มาเก็บไว้ที่โกดังเก็บศพ ก็จะมีทั้งพระ ทั้งฆราวาส จะเจอ เป็นผู้หญิง นุ่งขาวห่มขาวผมยาว มานั่ง ตรงกำแพงโบสถ์ใต้ต้นอโศก จะเจอกันบ่อยมาก
ก็คือเราลงกุฏิไปก็จะใกล้ถึงเลยนะ
ใช่ แต่ ท่าน ไม่มาแบบ
แลบลิ้นปิ้นตา
แลบลิ้นปิ้นตามาสภาพเหมือน
คน
คนเรานี่แหละที่เขาเล่าให้ฟังนะเป็นคนปกติ
ปกติ
แล้ว ชอบช่วยเหลือคนจนที่ตกทุกข์ได้ยากเวลา จะไปเข้าฝันเขาว่าให้ทำแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะประสบความสำเร็จ แล้วก็จะมาหา
ก็คือ จะมาหาซึ่ง หลายๆคนไม่รู้นะปัจจุบันก็จะมีนะช่อง
ปัจจุบันตอนนี้ก็จะมีเป็นศา
เป็นศาลอยู่โคนต้นไม้ตรงนู้นเลยนะ
ล อยู่โตโคนต้น จามจุรี ตรงข้างกับเจดีย์เก่า หลังโบสถ์
ครับตรงนู้นเลยนะครับผมเห็นอยู่ข้างหลัง
ใช่ เป็นป่าช้าเก่า
หลังอะไรหลังอะไรนะหลังโกดังนั่นนะ
ใช่ใช่ใช่
ปัจจุบันก็ยังมีโกดังอยู่นะครับโกดังยังอยู่นะ
มีโกดังที่เก็บศพโยมวันเพ็ญ
ครับ ก็ยังอยู่นะครับอันนี้ไม่แนะนำให้มาล่าท้าผีอะไรนะครับแต่สามารถจะไปทำบุญได้นะครับซึ่ง
ยังมีอยู่ ใช่ใช่
เคยได้ยินว่ามีมาหาที่นี่ก็เคยเจอใช่ไหม
คือมหาดำเคยเจอ
เป็นยังไงเจอยังไงฮะ
ก็ เป็นเสียง เรียกบ้าง แล้วก็เห็นเดินไปที่โกดังบ้าง
อืม
แล้วก็มีหลวงพี่สมพงษ์ นั่นก็เคยเห็น ไป แกไปบ้านโยม มืดแล้วแหละ
อืม
แล้วขากลับมาเห็นเป็นผู้หญิงนุ่งขาวห่มขาวผมยาว เดินเข้าไปในโกดัง
อืม เขาอาจจะไปทำบุญในตอน <chuckles> ปัดกวาดอะไรหรือเปล่า <chuckles> แล้วหลวงพ่อพูนเคยพูดถึงไหม
เคย
หลวงพ่อเจอไหม
หลวงพ่อไม่เคยเจอแต่ท่านเคยพูดถึง
อืม
แล้วก็ เคย เล่นผีถ้วยแก้วไหม
เคยเด็กๆแต่ไม่รู้มีจริงหรือเปล่า <chuckles> ไม่รู้ใครดันหรือเปล่านะเคยทำไมอะ
เคยลองกันแล้ว
เออ
คือมหาดำเนี่ย
ครับ
เขาไปเรียนมา
เรียนผีถ้วยแก้วเลยนะ
ใช่ เป็นมหานะแต่ไปเรียนทางนี้
อ่าฮะ ไปเรียน <chuckles> อ้าวก็
ไปเรียนมาจากทางใต้นะ
เหรอ
ใช่
แล้ว
แล้วกลับมา
ครับ
เขาก็ลองไอ้พวกวัยรุ่นนะ
อ่าฮะ
พวกชอบลอง
ครับ
กลับมาก็เล่นเลยล้อวิชาพูดง่ายๆมันคนล้อวิชานะก็กลับมาเล่น
อืม
เขาก็ไปเล่นกันมีตอนนั้นท่านโนดบวชเป็นเณรใหม่ๆเขาก็ชวนไปเล่น
นะอืม
หลวงพ่อท่านรู้ ท่านก็บอกเราว่าโยง ไปดูพวกนั้นมันสิ มันเล่นอะไรกัน เราก็ไปดูดูเสร็จก็ถามว่าก็ขึ้นมาบอกท่าน หลวงพ่อ มาหามาเล่นผีถ้วยแก้ว ท่านลงไปเล่นกับเขาสิ
ทำไมอ่ะ ไม่ด่าด้วยหลวงพ่อ
ไม่ได้
เออให้ไปเล่นด้วย
ท่านบอกว่าลงไปเล่นกับเขาสิ เรา ก็ไปเล่นเล่นเสร็จปุ๊บ ก็ดึงแก้วเดินจริงอ่ะ
ไม่มีใครดันนะ
ไม่
เรามีความแกล้งกันเปล่าแล้ว
มีทีแรกผมก็เป็นคนที่ไม่เชื่อเลยนะ
อ่าฮะ
ถ้าไม่ลองเองผมก็ไม่เชื่อ ลงไปเล่นเอง
อืม แล้วเป็นไงตอนนั้นถามถึงอะไรกัน
ผมก็จะถามถึงพ่อผม
อ๋อ
<laughs> พ่อผม
อ่า
ตายไปแล้ว
อ่า
ผมก็จะถามผมจะถามถึงพ่อผม มาหามันก็บอกว่า ถามเลย แต่ก่อนที่จะถามอ่ะไม่ต้องมาบอกให้นี่รู้นะว่าเกิดวันที่เท่าไหร่เกิดวันอะไรเดือนอะไรอะไรพวกนี้
อ่าอืม
ไม่ต้องบอกนะ เดี๋ยวถ้วยอ่ะมันจะเดินไปเอง เราก็ไม่ได้บอกเราก็ถามในใจเลยนึกว่าใช่พ่อเราจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็เดินไปตามวันเกิดวันเดือนปีเกิดของพ่อเราตรงเป๊ะ
อืม
เราว่า เพราะไอ้พวกที่เล่นด้วยกันน่ะมันไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้ อืม
เราจึงเชื่อว่า เชือกมีไอ้นี่มันมีจริงอ่ะ
อืม
ก็เลย หลวงพ่อบอกว่าไปลองดูแล้วก็มาเล่าให้หลวงพ่อฟัง พ่อบอก เวลาเล่นกันน่ะ ให้ไปเล่นหลังมณฑปนะ ที่อื่นอย่าไปเล่น ผมก็ถามสิ
หลังมณฑปคือตรงไหน
ตรงที่ไว้อดีตเจ้าวาดหลวงปู่อยู่หลวงปู่จ้อยหลวงปู่วาดจะอยู่ที่นั่น
อ๋อตรงนู้น อ่า ต้องเล่นตรงนั้นอ่ะทำไม
ให้เล่นตรงนั้นอย่างเดียวผมก็ถามสิ
อืม
ทำไมจะต้องเล่นที่นั้นที่เดียว หลวงพ่อบอกว่า เวลาเกิดอะไรขึ้น หลวงปู่ท่านช่วยท่านได้
อืม
เวลาจะเล่นอะไรกันน่ะให้ไปเล่นที่นั้นที่เดียวอย่าไปเล่นที่อื่น ถ้าเล่นที่อื่นแล้ว ช่วยไม่ได้แต่อันเนี้ยมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
อา
ถ้าใครไม่ลองอ่ะ พวกคนก็ไม่เชื่อ
อืม
เพราะตอนใหม่ๆผมก็ไม่เชื่อ
ก็บางทีมันก็อาจจะมีไอ้นี่มาแล้วทำไมพอไปเล่นอีกครั้งหนึ่งคือ
ไปเล่นอีกครั้งหนึ่งอ่ะ มันเป็น ผีตายโหงที่เราไม่ได้เรียกเข้าแก้ว
อืม
มาเข้า
ที่เนี่ยนะครับ
ใช่
รู้ได้ไง
ก็เราถามแล้วมันไม่ได้ชื่อที่เรารู้กันว่าเราเรียกใครเข้ามาเราก็จะเช็ควันเดือนปีเกิดอะไรพวกนี้ว่าใช่ไหม
อืม อืม
มันไม่ใช่แล้วเราก็เลยถามว่าใคร เขาก็จะสะกดเป็นตัวนี่นะเราต้องมาสะกดเอาเองนะเขาจะบอกชื่อเขาเลยปุ๊บแล้วเราก็ถามว่า
อืม
เป็นอะไรตาย เขาก็จะบอกเลยว่าเขาอะโดนรถชนตาย คือเขามาขอส่วนบุญ
อืม
แต่วันนั้นน่ะ เขาแรง แรงมาก ที่เล่นกันอยู่ รู้สึกวันนั้นจะ8คน
โอ้โฮเล่นกันซะเยอะเลยนะหมดทั้งวัดเลยนะ
8คนไม่เป็นฆราวาสเป็นลูกหลานหลวงพ่ออะไรพวกนี้
อ๋อ อืม
ปัจจุบันนี้ก็ดูแลหลวงพ่ออยู่คนนั้นก็ยังอยู่กับผมนี่แหละ
ครับ
ก็ รีบเลิกเลย แล้วก็กลับมานอนอยู่ในห้องนี้หมดเลยเนี่ยห้องเนี้ยหลวงพ่อนอนอยู่ห้องนี้
อืม
8คนจะรวมตัวกันอยู่นี้หมดเลย แล้วหน้าต่างอ่ะ มีคนมาเคาะตลอดเลย
อืม ไม่ได้คนในแก๊งเรามาแกล้งกันนะครับ
ทุกคนจะนอนรวมอยู่ใน
อ๋อมารวมแล้ว
ที่หลวงพ่อหมดเลยยันเช้า
เว้นหลวงพ่อองค์เดียวเดินออกไป
หลวงพ่อบอกนอนไปเถอะไม่มีอะไรหรอก
อืม
ก็นอนกันแล้วตื่นเช้ามาก็ ไปใส่บาตร ให้เขา เสร็จไปใส่ที่ในตลาดนะพระที่เดินบิณฑบาตอ่ะ
อืม
ก็ให้หลานหลวงพ่ออ่ะที่เล่นอยู่กับเราด้วยอ่ะให้เขาไปใส่บาตร พอใส่บาตรเสร็จกลางคืน มาอีก
โอ้โฮ
มาลองเล่นอีกรอบนึง ถามว่าได้รับแล้วหรือยัง
อืม
ที่ทำบุญไปให้ ผลตอบคืออะไรรู้ไหม ไม่ได้
ทำไมอะครับ
เขาบอกว่า ให้ไปทำใหม่ แล้วก็ ระบุมาเลยว่าต้องทำกับหลวงพ่อพูนเท่านั้น
อืม
สรุปต้องไปซื้อสังฆทานอีกวันหนึ่งนะไปซื้อสังฆทานมาทำสังฆทานอุทิศไปให้ทำกับหลวงพ่อ พอทำเสร็จกลางคืน
มาอีก
ไปถามอีก
อ๋อ
ว่าเขาอะ ได้แล้วหรือยัง
อืม
ผลปรากฏว่า ได้แล้ว ผมก็พูดลอยๆเลยว่าในเมื่อได้ส่วนบุญที่อุทิศไปให้แล้วไม่ต้องมาแล้วนะ
อืม
แล้วตั้งแต่วันนั้นมาพวกผมก็เลิก
นึกว่าไปแล้วขอคืนนะ
ไม่
<chuckles>
คือ
ขอโชคลาภหน่อย
ให้เขา
อา
ไปให้แบบไม่ต้องมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ได้ส่วนบุญอะไรไปแล้วแล้วก็มีพวกมหาเขาก็ยังไปเล่นอยู่ และคนที่เราว่าเนี่ยเขาก็ไม่เคยมาเข้าอีกเลย
อืม ซึ่งวัดบ้านแพนเนี่ยจะเรียกว่าเป็นคล้ายๆฌาปนสถานนะของตลาดเสนานะ
ใช่
คนเสนาเสียชีวิตก็จะมาเผาที่นี่หมดนะ
ทุกวันนี้ มาหา บางทีมันก็ยัง มาเล่นอยู่
โอ้
แล้วก็เคยเรียกโยมวันเพ็ญ
อืม
ก็ยังมาอยู่
แสดงว่ายังไม่ได้ไปเกิดไปอะไรซึ่
น่าจะยัง
งที่หลวงพี่ได้เล่าฟังว่าก็ยังไปเข้าฝัน
ใช่ทุกวันนี้ก็ยังไปเข้าฝันโยมเขาอยู่
อืม
เมื่อ2 เดือนที่แล้ว โยมที่ว่าโยมวันเพ็ญไปเข้าฝัน ก็ ยังม
ยังมาไหว้มาทำบุญ
าที่กระดูกอะ ในเมื่อคนที่ไม่รู้จักอะทำไมเขาไปที่กระดูกถูก
อืม อืม
แล้วท่านโนดอะเป็นคนถามว่ารู้ได้ไงว่ากระดูกโยมวันเพ็ญอยู่ตรงนี้
ครับ อืม
เขาก็บอกว่าโยมวันเพ็ญอะไปเข้าฝันเขา แล้วก็ให้โชคเขา แล้วเขาก็มาทำบุญให้เอานิมนต์พระไปบังสกุล
อืมซึ่งถ้าเทียบจริงโยมวันเพ็ญนี่ต้องเสียชีวิตไปจนปัจจุบันก็มี40กว่า
ฝ่า
40กว่าปีนะครับ40กว่าปี
เพราะเขาเสียไป ผมยังไม่ได้บวชเลย
อืมแล้ว อันนี้เป็นทริคเลยครับเวลานั้น คนนิยมไปไหว้ตรงศาลหรือว่าตรงกระดูกกันมากกว่ากัน
ส่วนใหญ่แถวนี้ ถ้าโยมวันเพ็ญไม่ได้ไปหานะ
จะไม่ไหว้
ก็จะไปที่
ที่ศาล
ศาลเพราะทุกคนคือรู้ว่าโยมวันเพ็ญมีศาลก็คือจะไปไหว้ที่นู่นกัน
อืม อืม
ถ้าไม่มีศาลบางทีก็ไปไหว้ที่โกดัง
โกดังเก็บศพนั่นนะ
ใช่
และถามเป็นความรู้เลยนอกจากตรงนั้นนอกจากเก็บศพ คุณวันเพ็ญแล้วมีเก็บศพคนอื่นอีก
ก็มีอยู่ 4-5 ศพ
อืม
ที่อยู่พร้อมกับโยมวันเพ็ญ มี 4-5 ศพ
แต่คือถ้าไปไหว้ก็รู้กันว่าไหว้วันเพ็ญนะครับคนอื่นไม่มา
ใช่ใช่ ไม่มา
ไม่มานะ
ไม่มา
เดี๋ยวพลาดไปเดี๋ยว
ไม่มา
ไอ้ตัวที่เราไม่ได้เชิญ
แต่ตอนนี้ โยมวันเพ็ญเขามีศาลแล้วมีโยมเขามาทำให้
อืม เดี๋ยวขากลับผมกลับทางนี้ขี้เกียจผ่านทางนั้น
เพราะว่า
เมื่อกี้แซวไปด้วย
ก่อนที่จะเผาศพโยมวันเพ็ญนะ มีโยมเขามาเป็นเจ้าภาพเผาให้ไปเข้าฝันเขา
อืม อืม
ว่าให้มาเผาศพให้เขาหน่อย และกิจการที่เขาทำคนที่มาเผาให้ก็เจริญหน้าที่
อืม
การงานเขาดีขึ้น
เหมือน ไม่บุญสัมพันธ์นะอยู่ดีๆก็ไปเหมือนที่
น่าจะ ใช่
ได้เล่าให้ฟังว่า หลวงพ่อไปตามใครเนี่ยเอากิโลมาเนี่ย
เนี่ยล่าสุดคือกิโล
เอากิโลมาผมก็ไม่เข้าใจหลวงพ่อจะเอากิโลมาทำอะไร
ผมก็ยังงงอะทุกวันนี้ผมก็ยังงงอยู่
กี่วันแล้วครับเอากิโลมาให้กี่วันแล้วเนี่ย
เมื่อ
หวยออก88อ่ะ
88อะ
หวยตอนหวย
เมื่อกลางเดือนที่แล้ว
กลางเดือนที่แล้วประมาณ 1เดือน
หรือว่าปลายเดือนนี้แหละ
หลวงพ่อจะให้เอามาชั่งอะไรเนี่ย
นั่นน่ะสิ
อะ
สิ้นเดือนใช่ไหมประมาณ
ก็
วันที่1อะไรนี่แหละ
เมื่อวันที่1หวยออก88ใช่ไหมล่ะก่อนเมื่อก็แสดงว่าเมื่อเดือนที่แล้ว นะครับ
นั่นแหละเอากิโลมาถวายผมก็ถามเลยว่าโยม เอากิโลมาถวายหลวงพ่อทำไม เขาก็บอกว่าหลวงพ่อ ไปเข้าฝันเขา ไปขอให้เขาซื้อกิโลและขอเป็นสีทองสีอื่นไม่เอา
อืม
และในร้านที่เขาหลวงพ่อที่หลวงพ่อบอกเขาเขาก็ไปซื้อร้านเนี้ยแล้วร้านนี้ก็มีสีทองอันเดียวด้วย แล้วก็หลวงพ่อบอกว่าซื้อมาถวายให้ฉันแล้ว เดี๋ยวฉันจะให้รางวัลฉันจะมีของให้ กลับไปก็น่าจะได้นั่นแหละไอ้ที่ออก88เพราะว่า น่าจะเป็นคนเล่นหวยด้วยมั้งเขามากับเด็ก
อืม
ประมาณขวบกว่าๆมั้งตัวแค่เนี้ย เขาให้เด็กอะไปจับลูกไข่หน้าหลวงพ่อแล้วเด็กอะมันจับได้8มา2ครั้ง
อืม ก็คงจะ
ทั้งคนที่เอากิโลมาให้หลวงพ่อเนี่ยผมก็ถามว่าโยมทำอาชีพอะไรเขาบอกเขาทำนากับ ขายของไอ้พวกโชห่วยของชำอะไรพวกนี้อยู่ที่บ้าน
อืม
คนลพบุรี
ก็แปลกนะหลวงพ่อเจ้ากิโลมาทำอะไรโว้ย
ผมก็ยังงงว่าหลวงพ่อเอากิโลมาทำอะไรแล้วชอบไป เข้าฝันโยมมากบางทีก็ ไปหาโยมว่าให้มาบูชาตะกรุดบ้าง ให้มาหาฉันบ้างอะไรอย่างเงี้ยให้มากราบฉันเนี่ยทั้งที่เขาไม่เคยรู้จัก แล้วเขาก็บอกว่าหลวงพ่อไปบอกชื่อบอกอะไรเสร็จเขาก็ไป search ในอินเทอร์เน็ต แล้วก็มาตามนั้นน่ะ
ก็แสดงว่าหลวงพ่อท่านยังห่วงอยู่นะครับเดี๋ยวก็ไม่เรียกห่วงท่านยังอยู่ที่นี่ดูแลวัดอยู่นะครับเหมือนที่ ตำนานคล้ายๆกับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามที่ตราบใดกินธูปควันเทียนยังอยู่ เราก็จะไม่ได้ทิ้งศิษย์ไปไหนนะครับซึ่งเปรียบเสมือนกับหลวงพ่อพูนนะครับท่านก็ไม่ได้ทิ้งไปไหนแม้แต่ศิษย์ใหม่ศิษย์เก่านะครับท่านก็ยังรอกราบรอลูกศิษย์มา
ใช่
กราบสักการะขอพรท่านนะครับ
ท่านจะบอกเลยว่าหุ่นที่ท่านทำไว้อะท่านทำตอนอยู่ท่านบอกว่า ทำตอนอยู่เลยไม่ต้องกลัวผมหรอกผมจะได้เสกของผมเอง ผมจะรู้เลยว่า ผมเสกไว้อะ มันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้จะทำตอนท่านอยู่
คือหุ่นไฟเบอร์กลาสนะครับที่
ใช่
ทำตอนอยู่แต่ว่า
ใช่
ที่ว่า จะเขียน
อันนี้ทำเป็นที่ระลึกเพราะท่านอยากได้ เป็นรูปนั่งจานตะกรุดดอกไม้ทอง ตอนทำดอกไม้ทองก็จะรูปนี้เลย
แบบนี้เลยนะครับ สวยเข้มขลังนะเข้มขลังรูปจานตะกรุดดอกไม้ทองเนี่ยเข้มขลังมากซึ่งหลายๆเรื่องราวนะครับท้ายนี้นะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับหลวงพี่ยงนะครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบ้านแพนนะครับที่เมตตารายการจ้างสุมาอี้นะครับช่องนักบุญพเนจรของเรานะครับท้ายนี้ครับให้หลวงพี่ช่วยฝาก บรรดาลูกศิษย์ลูกหานะครับศรัทธาใครที่อยากจะมาที่วัดบ้านแพนนะครับว่าจะต้องมาที่นี่ต้องไปทำอะไรไหว้ตรงไหนอะไรยังไงนะครับแล้วก็ช่วยให้ศีลให้พรหน่อยนะครับผม
ได้ ขอเชิญชวนญาติโยมทั้งหลาย มากราบสรีระสังขารหลวงพ่อพูนแล้วก็ขอพร ที่วัดเนี่ยจะมี ที่จะเชิญ ชวนไปกราบก็คือมีสรีระสังขารของหลวงพ่อพูนที่อยู่กุฏิรับรองที่เก็บสรีระท่าน แล้วก็จะมีด้านหน้าจะมีรูปหลวงพ่อยืนถือตะกรุด ด้านหน้าแล้วก็จะมี สังกัจจายเก่าแก่ที่มาอยู่คู่มากับวัด แล้วก็หลวงพ่อเพชรพระประธานในอุโบสถของวัดบ้านแพน แล้วก็สุดท้ายนี้ ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งประการใดกิจการงานทั้งหลายที่ทำอยู่ขอให้สำเร็จเจริญรุ่งเรืองสมความปรารถนาทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ ครับท้ายนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจ้าสุมาอี้และรายการนักบุญพเนจรด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆนะครับที่เราจะนำเสนอพระดีนะครับ พระ ดังองค์ต่อไปจะเป็นใครและเราจะไปแสวงบุญกันที่ไหนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับครับสวัสดีครับ
ขอให้ครอบ
ผมวันนั้นผมมาถามหลวงพ่อหลวงพ่อเลี้ยงเด็กไว้ทั้งหมดตอนนี้มีประมาณกี่คนหลวงพ่อ
ประมาณ100ต้นๆครับ
100 กว่า ตั้งแต่ปอนุบาล
ถึงปริญญาตรี
หลวงพ่อต้องเสียค่าอาหารค่าอะไรอย่างเงี้ยประมาณเท่าไหร่หลวงพ่อ เพราะว่า
วันหนึ่ง5,000ชัวร์ พายป่วยกูส่งโรงพยาบาลเนี่ย
ครับ
ป่วยกูไม่ได้ปล่อยปละละเลยอยู่เนี่ย
ครับ
กูส่งโรงพยาบาลที่รถมีเนี่ย
ครับ
รถ169ก็มี
ยังมีคนมา หาว่าเราดูแลไม่ดี
ไม่ดี
สำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆสำหรับพระเกจิเก่งพระเกจิดีที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับฝากติดตามช่องจ้าสุมาอี้และอีกหนึ่งช่องทางแฟนเพจนักบุญพเนจรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไปนะครับ